You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาได้
เป่าแล้วนะ
จ้ะเอาเลย
แบบทีเดียว เอาไปให้ทาง
สุขสันต์วันเกิดนะคะ โอเคไหมจ๊ะ
เหม็น คือคืออะไร โอ้ เก็บง่ายจัง อะ
อะไรนะ
แย่ คืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
กัน ยัง มีกล่อง กล่องอีกแล้ว ลาบูบู ลาบู ลาบู ลาบู
มันคืออะไร
กล่องสุ่มลาบูบูแต่ที่จริงลูกอยากได้เออใคร
ใช่อ่ะ มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นสีอะไร สีอะไรนะ
หึ แต่ ลูกอยากได้ตัวนี้
มาลุ้นกันสีอะไรเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 สีอะไร
มี มีถุงด้วยมีถุงอยู่
อ๋อต้องมีถุงอีกชั้นหนึ่ง
ยังไม่เปิดการ์ดนะ ยังไม่เปิดการ์ดนะ
สีอะไรเอ่ย
ไว้
ดูดิจะได้สีดังใจเราหรือเปล่านะ เอาแล้วเอาแล้วสีอะไรเอ่ย แตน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 
นี่ขนนุ่ม เดี๋ยวนะลูกอยากได้กล่องไหนนะ ใช่จริงด้วย อยากได้ตัวนี้พอดีเลย
สวยจังเลย
อ๋อนี่ไง น่ารักอ่ะ ขยับ แขนขยับ นี่ได้ด้วย เหยียดจมูก
ขอดูหน่อยค่ะ ถูกใจเด็กหรือเปล่า ถูกใจไหมจ๊ะ
ใจ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ อายุครบกี่ขวบมานะ
เจ็ด
<laughs>
อืมอืมอืม